สวัสดีค่ะวันนี้พบกับไฟกันนะคะในเกม Roblox เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในแบบ The Horrol elevator นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันใน part ที่สองแล้วนะคะ โอเคเริ่มกันเลยยูฮูอะไรอ่ะ โอ้ เข้ามาถึงตายอ้าวอาเบะทำไมทำไมอาเบะตุยตุยฉัน ปกติอาเบะไม่เคยตุยตุยฉันเลย <laughs> เอาเอาติดติด <laughs> เออ เข้ามาก็โดนอาเบะตุยตุยไปแล้ว เฮ้ยนายทำไมนายน่าเกลียดขนาดนี้อ่ะเสื้อผ้าไม่ใส่นะใส่นะคะ
Spooky, scary skeletons send shivers down your spine.
เฮ้ยผ้าไม่ใส่ อ่ะ น่าเกลียด มาก อ๋อทำทำไมล้ม
Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
อ๋อ ทำไมมันสีเข้ากันอย่างนั้นนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเสียงฟ็อกซี่ ไม่แกฟ็อกซี่ โอเคเดี๋ยวเราพาดูแมปกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าโปสเตอร์นะคะ โปสเตอร์ของทางแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อโปสเตอร์ Jeff the Killer แล้วก็มีโปสเตอร์เอ่อตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนฉันไม่รู้จักแก เออ ตัวอะไรไม่รู้อะ Slender Man เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวตัวอะไรเนี่ย เออ F อาถรรพ์นั่นแหละ เออ อันนี้ก็จะเป็นตัวโซนิก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเออแบบอื่นๆนะคะ เขาก็จะมีมาให้เล่นพร้อมเลย แต่เราจะไม่เล่นนะคะ เราเข้าไปเล่นต่อเลยค่ะ เดี๋ยว เสียง ตอนนี้ฟ็อกซี่มันเดินอะโอ้ยนายอ่ะเขาไปสัมพันธ์อะไรกับเขาโอเค แล้วเข้าไปกันเลยโอ้ย มาถึงก็ตายแล้วแหละ ฟ็อกซี่เร็วมาก แต่เร็วมาก อ้าวไอ้นี่ไม่ไปไหนเลย โอ้ยฉันโดนติดตูด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดตูดอะไรฉันเนี่ย เย่เฮ่เย่เฮ่ คลิปต่อไปก็จะอาจจะเป็นเกมโรเกม Roblox แบบ Murder Mystery นะคะ ต่อไปก็อาจเป็น เอ่อ ทู เค Block Hunt นะคะ เป็นเอ่อก็เป็นแบบใหม่ โอ้ยชัดเลยมาก อะไร แต่ฉันวิ่งเร็วแล้วน่ะ โอ้โห นาย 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 อุ้ยเดี๋ยวผู้หญิงเหรอ เฮ้ยผู้หญิงน่ารักจัง เดี๋ยวเธอใส่ชุดอะไรนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอวิ่งไปวิ่งเร็วจังเลย เธอฉันอยากดูหน้าเธอ โอ้ย เดี๋ยวจะเล่นอีกสักประมาณอีกสองด่านก็อีกสองสามด่านนะคะ ก็จะ พักเลย เพราะรู้สึกว่าจะต้องไปเปลี่ยนสีผิว skin ก่อน เย่ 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 ทำได้ว่าเปลี่ยนสีผิว skin แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นไปได้เลย skin ที่สาม โอ้ my god ทำไมแกทำกับฉันได้อย่างนี้ แกทำกับฉันได้เร็วมาก ทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้ โอ้ my god เดี๋ยวเราจะได้อีกสักสองด่านก็พอแล้วค่ะ
Slender Man, Slender Man, all the children try to run.
โอ้ยนายอย่ายุ่ง กับเรา เราจะ แก้เราจะไปแก้ผ้ากัน
Slender Man, Slender Man, to him it's part of the fun. Slender Man, Slender Man, dressed in darkest suit and tie. Slender Man, Slender Man, you most certainly will die.
อะไรอะ อะไรอะ คืออะไรอะ คืออะไร โอ้อย่าบอกนะว่าเป็นอาเบะ อย่าให้อะ ฉันรู้อะไรอาเบะ ไปปล่อยให้อาเบะตุยตูดซะ โอ้โห มีเพื่อนเราสองคนที่ปล่อยให้อาเบะตุยตูด โดนตุยตูดแล้วคนหนึ่งอ่ะสอง อาเบะ อาเบะเข้ามาตุยแล้ว เอือโดนอาเบะตุยตูด โดนอาเบะตุยตูดก่อนเกมจบ โอ้ my god เร็วมากอาเบะ ทำไมแกกระทำฉันอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวเราเล่นอีกสักแบบนึงก็ด่านนี้ด่านสุดท้ายนะคะ โอ้ ทำไมฉันต้องโดนฆ่าด้วยพระเจ้า อุ๊ยโซนิก อุ๊ย เดี๋ยว อะไรเนี่ยทำไมโซนิก ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปดีกว่า กลัวจะเป็นโซนิกอาถรรพ์แต่ก็แค่โปสเตอร์ อุ๊บ เฮ้ย ทำไม ทำไมมันอัพขึ้นหรือว่าจะเป็นโซนิกอาถรรพ์ Oh my god อาถรรพ์โซนิก อาถรรพ์โซนิก มันก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะจุ๊บ โหสยองมาก ไงล่ะฮ่าฮ่า เธอโดนหลอกแล้วฮ่าบ๊ายบายจุ๊บ